เรามาต่อกันที่รายงานพิเศษครับวันนี้มีรายงานพิเศษกีฬาหมากล้อมนะครับซึ่งที่บ้านเรานี้ก็จะมีการแข่งขันระบบลีกกันเป็นครั้งแรกนะครับเปิดฉากกระดานแรกกันไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสีสันบรรยากาศเป็นยังไงคุณอนุมามีรายงานครับ
โกะเป็นศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับนะคะว่าผู้เล่นจะได้ฝึกหรือว่าพัฒนาสมองอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ หลายๆประเทศชั้นนำในทวีปอเมริกาหรือว่ายุโรปแม้กระทั่งเอเชียเองนั้นโกะเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายค่ะ สำหรับประเทศไทยหมากล้อมเข้ามาพร้อมๆกับการค้าขายระหว่างไทยจีนในอดีตแต่ก็เกิดมาเป็นชมรมหมากล้อมแห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2536 โดยคุณก่อศักดิ์ชัยลักษมีศักดิ์ซึ่งปัจจุบันคือนายกสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทยโดยปีนี้ถือเป็นปีที่ 10 ของสมาคมหมากล้อมแห่งประเทศไทยและถือเป็นสัญญาณอันดีที่ล่าสุดได้มีการแข่งขันด้วยระบบลีกเป็นครั้งแรกมีนักกีฬาร่วมแข่งขันทั้งหมด 26 ทีมมีนักกีฬาจาก 7 ชาติเข้าร่วมการแข่งขันคือมาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม ไต้หวัน เกาหลี ลาว และไทย ทีมละ 5 คน มีสำรองได้ 1 คน แบ่งเป็น 2 สาย แข่งขันแบบพบกันหมดโดยอันดับ 1 และ 2 ของแต่ละสายจะมาพบกันอีกครั้งในการแข่งขันกระดานสุดท้ายเพื่อหาผู้ชนะเลิศ ส่วนนักกีฬาต่างชาติแข่งขันกันได้ทางออนไลน์ซึ่งเส้นทางนี้เองที่ทำให้หมากล้อมเป็นที่นิยมแบบก้าวกระโดดในโลกปัจจุบันเป็นกีฬาที่ไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าคู่ต่อสู้แต่จะได้รู้จักถึงไหวพริบและสติปัญญาของเขาได้
คือเกมหมากล้อมเนี่ยจะไม่ซ้ำกันนะครับ คือเราจะได้คิดแผนใหม่ๆอยู่เรื่อยครับ แล้วก็จะมีเรื่องสมาธิอะไรเงี้ย คือเมื่อก่อนผมเป็นคนสมาธิไม่ค่อยดีครับ ก็พอมาเล่นแล้วก็สมาธิก็ดีขึ้น
เวลาเราเล่นเนี่ยเหมือนเราคุยกับคนที่เราเล่นด้วยเนี่ยเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งก็คือภาษาหมากล้อม เราเล่นแล้วเนี่ยเหมือน เราก็ได้มิตรภาพได้คุยกับเขา
นอกจากนั้นยังเป็นการเปิดโอกาสให้แก่ผู้ป่วยทางร่างกายแต่แข็งแกร่งทางจิตใจและมันสมอง
ควบคุมอารมณ์ คำนวณพื้นที่ ครับ หลักๆแค่นี้
หมากล้อมไทยแลนด์ 15 ดั้งลีก 2013 จะแข่งขันทุกเช้าวันเสาร์ที่ชั้น 11 อาคาร CP Tower ถนนสีลม ซึ่งการแข่งขันจะดำเนินไปจนถึงวันเสาร์ที่ 27 เมษายนใครที่สนใจชมการแข่งขันหรือใครที่อยากทำความรู้จักกับกีฬาหมากล้อมหรือโกะให้มากกว่านี้สามารถไปสัมผัสได้แบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ณัฐนาถ คนมั่นถ่ายภาพ อนุมาทองมโนกูลรายงาน
ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมกีฬาที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็ระบบลีกในบ้านเรานี่แข่งขันกัน 4 เดือนนะครับจนถึงเดือนเมษายนนี้ครับ